สวัสดีค่ะ หญิงผ้าไทยค่ะ งามอย่างไทย นึกถึงหญิงผ้าไทยนะคะคุณลูกค้าขาวันนี้มีงานของพิงค์สวยๆค่ะคุณลูกค้าสวยมาก เพราะว่าลูกไม้เขาแต่งออกมาค่ะคุณลูกค้าขาในส่วนของแขนก็จะเป็นแขนกระดิ่งนะคะคุณลูกค้าออกออกเป็นจับจีบๆเอ่อเหมือนสไตล์ตุ๊กตานิดๆค่ะคุณลูกค้าดูสิคะแล้วก็มาส่วนด้านบนนะคะ ก็จะเป็นลายดอกไม้อีกดอกหนึ่งก็คือเป็นลายใหญ่ แล้วความพิเศษของพิงค์รอบนี้เขาทำมาคุณลูกค้าขา มีเพชรติดมาให้คุณลูกค้า เพชรติดแน่น ๆนะคะ คุณลูกค้านี่ค่ะ ความสวยแวววาวนะคะของเพชรนี่นะคะ งามเท่าๆกับเพชรที่เราใส่เป็นเพชรรัสเซียเพชรอะไรพวกนี้เลยค่ะคุณลูกค้าขารับรองว่าเพชรไม่หลุดค่ะคุณลูกค้าจะระยิบระยับสวยมากๆค่ะคุณลูกค้าดูสิคะ การเล่นสีของเขาให้ความเป็นธรรมชาติที่ใบไม้ สีเขียวคุณลูกค้า งานสวยๆ งานมาใหม่ งานรุ่นนี้มีน้อยนะคะคุณลูกค้า แล้วก็มีซับในให้เราด้วยนะคะคุณลูกค้าขานี่ค่ะ สีเดียวกันเลยค่ะคุณลูกค้า ช่วงนี้เขาก็จะออกแบบแนบเนื้อนะคะคุณลูกค้าก็คือเข้าช่วงเอวช่วยคุณลูกค้าค่ะ นี่ค่ะ ปิดหน้าท้อง พิงค์มารอบใด คุณลูกค้าไม่เคยผิดหวังค่ะคุณลูกค้าขาหญิงขายในราคาตัวละ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทค่ะคุณลูกค้าขา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท สวยๆคุณลูกค้า หญิงไม่คิดค่าส่งนะคะ หญิงส่งเคอรี่ให้ด้วยค่ะคุณลูกค้าขายังไงนะคะ รีบโทรมาสั่งซื้อกับหญิงนะคะ คุณลูกค้าที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง เก้า แปด แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด เจ็ด สอง หนึ่ง เก้า ห้า หก เจ็ด แปด ค่ะคุณลูกค้า หญิงมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ คุณลูกค้าขายังไงรีบโทรมาหาหญิงนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ